คุณกมลรัตน์พาทัวร์ฮะขอบคุณนะครับโอ้ไม่แน่ชื่อคุณกมลรัตน์มานานแล้วสบายดีนะครับ ขอบคุณนะครับคุณกมลรัตน์พาทัวร์กันฝากกันด้วยนะครับคุณต้อมก็ ทักทายปู่ยุทธนะสวัสดีครับคุณกมลรัตน์ทักทายสวัสดีทุกท่านรอบบ้านนะฮะอาจารย์ไทยแลนด์บอกกมลรัตน์นะมอบตัวสีม่วงให้3ลูกนะฮะ คุณติ๋มทักทายคุณกมลรัตน์คุณต้อมทักทายแอดกมลรัตน์พาทัวร์สวัสดีครับปู่ยุทธบอกคุณกมลรัตน์ครับนะฮะคุณต้อมก็ส่งสติ๊กเกอร์มาพร้อมกับไมเทนนิสไลท์อเมริกาบอกสวัสดีคุณไทยแลนด์ฮะก็ติดตามให้กำลังใจไมเทนนิสด้วยนะครับ น้องรัชนีก็สวัสดีครับพี่กมลรัตน์อันนี้บอกอาจารย์ไทยแลนด์อาจารย์ไทยวีบยุ่งยุ่งยุ่งทำงานทุกอย่าง ทำทั้งวันค่ะ นี่จะเป็นคนไปเองไปเท่าที่ทำได้ค่ะนะครับ ก็นะฮะก็ต้องขอโทษบรรดาท่านด้วยทุกท่านด้วยเนาะ บางทีแอดวิทไม่ได้ไปหาใครแล้วนะฮะก็จะเป็นอันนิดนะ ตาม เวลาที่มีเนาะ ก็นานๆจะโผล่ไปแต่แอดวิทคงไม่มีโอกาสได้ไปนะครับเพราะว่า ชีวิตมีแต่งานนะครับ มีคิวตลอดจนถึง6 ทุ่มนะฮะ <laughs> คิวถึงจะว่างหน่อยนะ ช่วงนั้นก็แย่แหละนะครับแย่แล้ว เปี้ย จากงานนะครับก็จะนอนหลับเป็นตาย กมลรัตน์พาทัวร์นะฮะคุณกมลรัตน์ก็สวัสดีคุณต้อมฮะนะส่งสติ๊กเกอร์ให้รัวๆเลยนะฮะน้องจูคุณจูจูบอกขั้นตอนสุดท้ายมันให้เปิดโฟนแล้วก็ตามที่มันบอกจูสติมาตอนนั้นอ้าวดีฮะดีฮะก็เป็น มาเล่าสู่กันฟังคล้ายๆเป็นวิทยาทานนะคุณจูเนาะ แสดงว่ายังใช่ไหมฮะยังไม่ได้ ทำขั้นตอนสุดท้ายเนาะนะ ก็โชคดีนะครับโชคดีนะ ในพวกนี้มันต้องจับยิงเป้ามันจะจริงหรือเปล่านะที่จีนเขายิงนะครับ ด้วยกระสุนแรงๆมันยิงที่กระเด็นขาดกระจุยอะไรประมาณนั้น <laughs> มองแล้วก็สะใจดีเหมือนกันนะแต่มันจะจริงหรือเปล่านะครับเนาะ ต้องก็ทักทายอาจารย์ไทยแลนด์อาจารย์ไทยแลนด์บอกลบเบอร์ ด้วยครับแอดนิดนี่ อาจารย์ไทยบอกให้ลบเบอร์ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
นะ
ลบไปแล้ว
คุณต้องมาตามที่รักกลับบ้าน <laughs> คุณต้องคิดถึงนะห่างนิดเดียวไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ ตามแต่เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ คุณต้องก็ส่งลิงชัยโยน้องภูบอกคุณต้อมปากหวานใช่ใช่ ก็นี่ฮะดีฮะ อย่างคุณต้อมดีนะก็ คนเราก็ต้องการคำหวานนะ แต่เวียดเนี่ยไม่ค่อยหวานนะเจนนิดบอกไม่มีโรแมนติกเลยเธอเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยครับ เห็นคุณต้อมแล้วอิจฉาเห็นคุณจูแล้วอิจฉาคุณจูเลยเนี่ยบอก เขาปากหวานกันเห็นไหม
ต้อม
ครับคุณจูก็ทักทายคุณกมลรัตน์เนาะโอ้เพิ่มแป๊บเดียว6 นาทีแล้วนะ
คืนนี้จะยำไข่พะโล้
อันนี้ทักทายน้องภูนะคุณติ๋มส่งหัวใจพลังบวกมาอันนี้บอกคุณกมลรัตน์พาทัวร์สวัสดีครับคุณต้อมบอกภูครับหวานก็ไว้ก่อนนะครับ อันนี้บอกคุณต้อมสวัสดีครับ นะ คุณจูบอกหวานเจี๊ยบค่ะแอปพูนะฮะ
ไข่พะโล้นะคะ
คู่แข่งของโจ๊กหวานเจี๊ยบก็คือ
ไม่ใช่ไข่ต้ม
ต้อมหวานเจี๊ยบใช่ไหมครับคุณจูนะครับ ก็คุณกมลบอกช่วงนี้ย้ายที่ทำงานใหม่เลยไม่ค่อยได้มาเข้ามาค่ะฮะก็ไม่เป็นไรฮะขอบคุณนะครับ ที่ก็มาให้กำลังใจนิดวีปแฟมิลี่นะฮะ ทานข้าวหรือยังคุณนิดวีบยังครับผมคาดว่าลงไลน์เดี๋ยวก็จะทานนะฮะว่าวันนี้ต้องนอนกันกลางวันหน่อยนะ ก็เตรียมแผนไว้หมดละยำไข่พะโล้นะครับ น้องครูบอกเฮ้ นะอิจฉานะอิจฉา ย้ายตึกหรือกมล รัตน์ภูถามนะอาจารย์ก็แซวคนกมลรัตน์นะต้องหัวเราะอิมานะลบแล้วค่ะอาจารย์ไทยแลนด์ขอบคุณมากๆค่ะลบแล้วเบอร์นะน้องครูบอกผมรักทุกคนนะครับครับขอบคุณครับน้องครูนะแจกความรักให้ทุกคนเลย ครับคุณต้อมก็แรงเยอะนะย้ายตึกแอดไทยแลนด์ถาม น้องครูก็ทักทายพี่ชายคุณจูบอกอิจฉาเขาหอมแก้มกันอิจฉาอิจฉา